วันนี้ซีรีส์ชุด เปลี่ยนสายไฟห้องเครื่อง Jeep Cherokee episode ที่7แล้วครับ วันนี้จะมาประกอบแล้ว ติดตามกันดูว่าวันนี้จะประกอบไปได้แค่ไหน เอาล่ะ เริ่มเลย ยางจุดเนี้ย ใส่ยากครับ เพราะว่า มันแคบ ช่องมันแคบเรา ล้วงมืออะไรก็ลำบาก ต้องไปใช้พวกนี้เป็นเครื่องทุ่นแรง ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ผมใส่สายเข้าไปในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาคือเวลาเราจะยืดเนี้ยไอ้สายรัดตรงนี้ที่เป็นกิ๊บล็อกมันหักหมดแล้ว ไอ้ตัวที่มากับใหม่มันก็หัก เพราะไอ้นี้มันออกแบบให้ใส่เลยถอดครั้งเดียว ผมก็ใช้วิธีตัวนี้ เป็นสกรูปลายสว่านแบบนี้ แล้วก็เจาะใกล้ๆกัน แล้วก็ค่อยเอา cable tie รัด คนอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้ แต่บังเอิญผมมีของพวกนี้อยู่แล้ว ก็มี1 2 3จุด ฝั่งนี้ยังติดได้อยู่ มีตัวหนึ่ง4ไม่เป็นไร คือ เพื่อนล็อกไม่ให้สายมันเขยื้อน ผมจะใช้ตัวนี้ ช่องข้างนี้ไม่มีอะไรนะครับ เจาะได้ อันนี้เพื่อนผมที่เป็นช่างแอร์เขาได้นำนะครับ ถ้าเราถอดนี้เนี่ย ให้เราถอดพัดลมแอร์ออกมาเลย พัดลมแอร์ของจิ๊บจะถอดตรงนี้ แล้วก็เป่าทำความสะอาดแอร์ไปเลย ในเมื่อเรารื้อมาแล้ว ผมก็จะถอด พัดลมนี้ออกมา แล้วก็เป่า ไอ้ขี้ฝุ่นในตู้แอร์ข้างในเลย จังหวะนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของรถจี๊ปคือ แอร์รุ่นเก่า ไม่มีกรองแอร์ขี้ฝุ่นมันเลยเข้าได้เต็มๆเลยครับ เอาละครับ episode ที่7ขอจบตัวนี้ก่อนนะครับ เหนื่อยแล้ว ก็ ยังอีกเยอะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะมีกี่ episode จนกว่ามันจะวิ่งได้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ